สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเนาะค่ะ
เขามีเขาจี้กันนะ
จ้ามื้อนี้มาพ้อกับลำไยแล้วก็น้องเพนเน่อีกเช่นเคยค่ะทุกค
ใส่มันไงเอาโฮมมา
น
ไงเอาโฮมมา
<laughs>
เอาโฮมมาดีกว่า เนี่ยเอาโฮมมาไงเลย
อ๋อบ่เป็นหยังดอก
มาเอาไปกันได้ยืมกัน
เออ
ยืมกันมา ยืมโฮมกันเอาโฮมไปเพิ่นกัน โฮม เออ
<laughs>
มานี่เด้เนี่ย
เออ
มา ครับ ไม่ขายยังอ่ะ ดูดีดีอ่ะตบมือกันตบมือให้ตัวเองกันตบมือให้ตัวเองกันตบกินข้าวอิ่มแล้วตบมือ
อ่า เออเมื่อกี้เพิ่นถามแม่ใหญ่นะฝนตกค่ะทุกคน
ตบมือจะเอาห่มให้ตัวเอง
เออว่าสิเอาร่มให้แม่ใหญ่เพิ่นบ่เอาเพิ่นใส่หมวกนะคะ ทุกคนให้
ตบมื
เบิ่งบรรยากาศฝนตก
อตบมือตบมือกันอ้าวเหรอ
ค่ะ
นอนนอนนอนน้อยกันดูแม่ตั้มนู่นเลยแม่ตั้ม
ฝนตกลิ้น
แม่ตั้มทำกับข้าวโอ้แม่ตั้มผิงไฟ
ฝนตกลิ้น เอาอีหลาข่อยเฮ็ดหยังอีหลาข่อยหิวง่วงนอนแล้ว
นอนนอนนอนน้อยกัน
เอ้
กินข้าวอิ่มแล้วง่วงแล้ว
ย น้องเพนเน่ดีขึ้นยังนะ
ไปดูแผลด้วยกัน
เออ ดีขึ้นแล้วนะลูกเนาะ ดีขึ้นแล้ว น้องเพนเน่ดีขึ้นแล้วค่ะ
ปลาพ่อให้ขี่คอพ่อให้ขี่คอ
อืม <coughs>
ขี่คอเลยขี่คอ
ดิ้งนี่
สาวเซเว่นมา
ดิ้งนี่สาวเซเว่นนะหนูเป็นสาวเซเว่นนะลูก
สาวเซเว่นมาแล้วเย้ แบบ
เออสาวเซเว่น
สาวเซเว่นมาแล้วเย้
สาวเซเว่นนั่นนั่นนั่นมักอมมือ นั่นนะ สาวเซเว่น สาวเซเว่น
เขาอยากลงเดินยืนตรงนี้ก็ได้
เออไม่เดินลูก
มันเปียกมันชื้นมันชื้น
มันเปื้อนอยู่ลูก นี่ตาแป๋วแหวว ตาแป๋วแหวว ตาแป๋วแหววแล้วก็ตาแป๋วแหวว
เจ้าพ่อง่วงนอนแล้วเย้เจ้าพ่อง่วงนอนแล้ว
ตาแป๋วแหวว
เดี๋ยวไปล้างมือกันนะพ่อนอนนะ
ง่วงนอนแล้วเดี๋ยวแม่พานอนนะลูก
เจอ
<laughs>
เลือดออกเลือดลงนะเดี๋ยวเลือดลง เลือดลงหัวนะ
อย่าเห็ดลูกโดนหลาย ฝนตกค่ะทุกคนอาจสิบ่ค่อยได้ยินเสียงเนาะค่ะ
โน่น
ฝนตกลิ้น
ดูมะพร้าวด้วยมะพร้าวด้วยมีมะพร้าว
มาอัปเดตนะคะ คือเก่าคือเดิมค่ะทุกคนเมื่อวานนี่บ่ได้อัปเดตเลยเมื่อวานนี้
มะพร้าว มะพร้าวมีมะพร้าวนะ
น้องเพนนี่เพิ่นบ่ค่อยสบายค่ะทุกคนเป็นตุ่ม
งูสวัสดิ์
อยู่หลังอยู่ก้นอยู่เอวนี่แหมค่ะทุกคนเป็นตุ่ม 2-3 ตุ่มมื้อนี้เพิ่นลามไปปื้นบักใหญ่นึงนะคะเมื่อวานนี่ก็ไปหาหมอ หมอน่ะบอกว่าเป็นงูสวัสด์ว่าซั่นค่ะทุกคน โอ้ยเหลือโตนลูกคัก
เขาไม่เป็นไข้นะ
แต่เขาบ่เป็นไข้บ่เป็นหยัง
เดี๋ยว
แต่ว่ากันเอายาทาหยังก็แผลก็แห้งแล้วล่ะค่ะทุกคนเพิ่นเกา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพิ่นไปเกาคักเกาแน่จนว่าเลือดออกค่ะทุกคนโอ้ยว่ะ
กินแต่แห้ง
โอเคเนาะค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะลำไยก็นำมาฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะลำไยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไยและก็น้องเพนเน่ค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย